ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาผู้อำนวยการ และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม จะมาคุยอะไรดี เกิดถ้าคุยเรื่องเบดิงเนี่ยนะวันนี้คงไม่จบนะเราก็ต้องไปฟังต่อ นะ คือ รู้จักกันมาตั้งแต่ม.4 นะตอนนั้นเบดิงอยู่ม.5 ผมอยู่ม.4 ก็รู้จักกันมาตั้งแต่โน้นนะตอนอยู่โรงเรียนตันหยงมัด นะเรื่อยมานะตอนอยู่ศรีวารินก็รู้จักอีกนะเวลาไปไหนกลุ่มศรีวารินเนี่ยจะมีแบมะจะมีเบดิงเนี่ย จะทิ้งทีมเขามาอยู่ทีมเราเวลาไปอบรมที่ไหนประชุมที่ไหนนะทิ้งกลุ่มเขามาอยู่ทีมเรา ทีมเราจะสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปทุกเรื่อง นะทำได้ นะ ทีนี้ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของเบดิงนะไม่รู้ว่า ครูคนอื่นได้ไปประชุมกับเบดิงบ้างไหม นะ คือเริ่มออกจากเนี้ยพอเวลาเราจะไปประชุมที่หาดใหญ่เนี่ยแกจะเตรียมอะไรบ้าง แกเตรียมกระติกน้ำร้อน แกเตรียมหม้อข้าว เตรียมมีด เราไปจอดรับเขาเขาก็จะว่านี่ฉันเตรียมหมดแล้วนะ ทั้งกระติกน้ำทั้ง หม้อข้าวทั้งมีดเตรียมหมดแล้วโอเคงั้นไปถึงเทพาเอาจอดเราซื้ออะไร แตงโมครับ ซื้อแตงโมแล้วไปกินกันที่นู่น นะมีความสุขนะในสมัยนั้น พอซื้อเสร็จก็ไปกินอบรมพอหลังจากอบรมก็เข้าไปกินอะไรเสร็จ พอตอนเย็น เราไปเที่ยวเขาไม่ได้ไปนะ เขานอน นะเบดิงจะนอนหลังจากละหมาดมักริบก็นอนเราไปเที่ยวพอเรากลับมาจะนอนเขาตื่น <laughs> นะพอเขาตื่นเขาทำอะไรรู้ไหมเปิดทีวี ดูข่าวนะดูข่าวยามดึกอะไรก็ว่าไปอ่านหนังสือพิมพ์อะไรมั่งแกจะหยิบหนังสือพิมพ์จาก ล็อบบี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ ไอเราก็จะนอน แบดิงก็จะฟังข่าวจะอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ก็มีความสุขนะปล่อยไปให้มันไป ที่พีคที่สุดก็คือว่า เข้าไปในห้องน้ำละ จะแปรงฟันละ แล้วก็จะมีการโอ้เสียงดังจะไอจะอะไรเราก็กำลังจะหลับจะเคลิ้มอยู่พอดีก็ต้องตื่นนะฮะมานั่งคุยกับแกอีกทีหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปี 20 ปีที่แล้วนะที่สมัยก่อนส่วนใหญ่เราก็จะไปประชุมนะหาดใหญ่นะแบดิงก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่จะไปประชุมร่วมกัน นะแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้โกรธนะตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักกันจนมาเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย ไม่มีความรู้สึกว่าเบดิงทำอะไรที่เราไม่สบายใจนะยอ คือจะอะไรก็ได้นะกับยอนะเวลาเราคุยเราขบเขาก็ไม่ได้อะไร นะเขาก็ไม่ได้ เห็นสีหน้าที่จะต้องเสียอกเสียใจอะไรมากมายแกก็ยิ้มอยู่นั่นแหละนะนั่นเป็นความดี ที่พวกเรา นะเอาเป็นแบบอย่างได้นะวันนั้น ในวันนี้เนี่ยถือว่าเบดิงนะประสบความสำเร็จนะก็แสดงความยินดีนะกับเบดิงที่สามารถ นะมาถึงวันนี้ได้แต่ก่อนที่จะถึงวันนี้เนี่ย ช่วงปีที่แล้ว ก็มานั่งซิกซักซิกซักเรื่องอะไรครับ จะลาออก จะลาออกแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา แล้วเราก็คุยนะเบดิงมานั่งคุยทำไม แกก็เบื่อเหนื่อยแกการเป็นหัวหน้าฝ่ายอ่ะงั้นก็โอเคหลุดจากการเป็นหัวหน้าฝ่ายก็มาอยู่ด้วยกันเลย นะมาอยู่ห้องอาคารสถานที่หลังจากนั้นดูแล้วมีความสุขมาก นะ ถ้าให้ต่อวันนี้เขาบอกว่าต่อได้ <laughs> ต่อได้ไม่มีปัญหาละฉันมีความสุขในการทำงานจนวินาทีสุดท้ายเขาก็จะทำพอไม่รู้เสร็จแล้วยัง <laughs> นี่คือสิ่งที่เบดิงฮะมันมีในตัวเบดิงเยอะแยะไปหมดเลย นะส่วนที่จะเฉลยทำไมจะต้อง ให้คำสั่งวันนี้พรุ่งนี้ไป เดี๋ยวรถบนรถบัสกันแล้วกันเนาะเหมือนกันไปบางนะ คือส่วนใหญ่บางเรื่องนะเขาบอกนานๆพอถึงเวลาเนี่ยไปดิ้งไปไหมไปไม่ได้ ช่วงนี้มีคนขึ้นบ้าน ทิ้งบ้านไม่ได้อ่ะหลุดไป นะวันนั้นคำสั่งบางอย่างเราก็ให้ตามที่ผู้อำนวยการ อับดุลอาลีพูดไปเมื่อตะกี้นี่แหละ นะจะได้ไปด้วยกัน นะถ้าให้ก่อน เดี๋ยวโจรขึ้นบ้านบ้างแถวนั้นมีนู่นนี่นั่นนะมีเรื่องเยอะแยะไปหมดในหมู่บ้านเขาอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา ก็เลยไปไม่ได้นะสรุปไปไม่ได้เขาไปไม่ได้วันนั้นเนี่ยเพราะ มีคำสั่งนานเกินไป นะ ก็ขอได้ความดีครั้งหนึ่งนะแล้วก็สุดท้าย นะสิ่งสำคัญอย่างที่ผู้อำนวยการได้พูดถึงคือเรื่องของสุขภาพนะเบดิงเป็นคนที่มีสุขภาพดีตลอดนะไม่มีปัญหา ในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยนะอันนี้เป็นสิ่งที่เบดิงนะปฏิบัติตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินกันอะไรเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูนิเมมาดิเยาะนะครับหัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่แล้วก็อำนวยการนะฮะก็อยู่กับเบดิงมาตลอดนะในห่วงเวลาของการพัฒนาสวนพญาแล้วก็ตลอดจนถึงวันนี้นะครับก็มีเรื่องเล่านะถ้าเล่าก็คือไม่จบเหมือนที่อาจารย์นิเมบอกนะเพราะว่าสนิทกันนะครับแต่ที่ เป็นที่น่าเคารพแล้วก็สามารถทำตามแบบอย่างสำหรับอาจารย์ซัยนุดดีนก็คือเรื่องของการรักครอบครัวนะครับอาจารย์ซัยนุดดีนจะเน้นเสมอว่า เรามีแค่คนเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะ คนเดียวก็เอาไม่อยู่ นะครับนะนี่คือเรื่องจริงนะอาจารย์ซัยนุดดีนเป็นคนรักครอบครัวมากนะก็สำหรับการเที่ยวตอนนี้ก็ยังไม่ขออนุญาตนะยังไม่ได้ขอใช่ไหมอาจารย์ซัยนุดดีนนะเผลอๆเราได้ไปเที่ยวโดยไม่มีคนเกษียณ <laughs> เพราะว่าอาจารย์ซัยนุดดีนบอกว่าจะขออนุญาตหลังมักริบคืนนี้ นะถ้าใบอนุญาตไม่อนุมัติพวกเราก็ได้ไปเที่ยวครูโดยไม่มีคนเกษียณนะครับ ก็เป็น ในส่วนที่อาจารย์ซัยนุดดีนนะเคารพแล้วก็ ทำตั้งแต่บรรจุแล้วก็จนถึงเกษียณนะครับคือการรักครอบครัวนะก็ลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านโจ้อิหม่ามนะอับดุลฮา ดีเจแต่นะครับตัวแทนของ คุณครูอิสลามศึกษานะฮะแสดงความยินดีแก่คุณครูซัยนุดดีนขอเรียนเชิญครับ